สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ กลับมากันอีกครั้งกับ Kawasaki นะครับ บอกเลยว่าร้านเรา Kawasaki ค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Ninja 300 นะครับผม ปี 2016 รถวิ่งนะครับ รถสายใช้งานจริง รถวิ่งอยู่ 60,000 โลนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาเราตั้งอยู่แสน75,000 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดดาวผ่อนเดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ 75,000 บาท ราคาต่อรองได้อีกนะครับผมลดได้อีกนะครับ ต่อรองเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่นะครับ ลองทักมาคุยกัน นะครับ เรามาดูสภาพรถโดยรวมนะครับ Kawasaki Ninja 300 นะครับ รถปี 2016 นะครับ บอกเลยว่าเป็น เอาว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นเล่นบิ๊กไบค์นะครับ คันใหญ่ๆนะครับ ลองมามองคันนี้ดูก่อนนะครับ มาดูเลขไมล์ครับผม 62,700 โลนะครับนะฮะผมว่าถือว่าเป็นรถที่วิ่งไม่เยอะนะ สตาร์ทแชะเดียวติดนะครับ ไม่ต้องมีบิดช่วย มาฟังเสียงเบิ้ลครับผม มันน่าจะเป็นเสียงสั่นของกาดท่อนะครับ รถบอกเลยว่าสตาร์ทแชะเดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ รถนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็มาดูตำหนิดีกว่าไล่ดูตำหนิรอบคันนะครับตำหนิก็จะมีรอยถลอกนิดนึงนะครับ น่าจะมีตำหนิล้มแปะมาหรือเปล่านะครับ อาจจะมาโดนในส่วนของชุดสติกเกอร์นะครับ ก็มีลอกนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ด้านหลัง มีนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ มาดูฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้ก็จะรอยเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จุดนี้ น่าจะแบบล้มแปะมาแล้วโดนแบบพื้นปูนแบบนี้นะครับนะฮะมันก็จะมีรอยนะครับ มีรอยหินรอยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแข้งเครื่องสวยนะครับ ไม่โดนนะครับ ยางโซ่สเตอร์นะครับ เต็มๆนะครับ สภาพดีใหม่ๆนะครับ แล้วก็ยางนะมาดูยาง คือยางใหม่มากเลยนะของ Pirelli นะครับ ยางผมไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะเดี๋ยวต้องไปไล่ดูอีกทีนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเต็มๆนะครับรถโซ่สปอร์ตนะครับ มาดูยางหลัง นะครับ แล้วก็แต่ง ท้ายสั้นนะครับ ไม่ใช่ท้ายสั้นนะไม่แต่เอาท้ายออกนะครับ แต่งไฟเลี้ยวตามแมวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของบังโคลนท้ายนะครับ บังดีดนะครับ แล้วก็มีไฟ ส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับ เราเปิดเพียง 75,000 บาทนะครับ ซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์ไม่มีงบนะครับ เราก็ลดได้อีกนะครับ รายละเอียดดาวผ่อนนะครับ เดี๋ยวดูได้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ บอกเลยว่า ราคานี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ หม้อน้ำสวยๆนะครับ แทบจะไม่มี รอยล้มอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีนิดนึงนะครับ มีการแบบอาจจะอัดฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปนะเวลาล้างรถนะครับ มันก็จะมีแบบ นิดหน่อยนะฮะแต่โดยรวมสวยมากนะครับโอเคเรื่องราวโดยประมาณสำหรับ Kawasaki Ninja 300นะครับ ใครหาอยู่รุ่นนี้นะครับรีบจับจองนะครับ สำหรับวันนี้ห้าหมดเวลาของThunvaOfficial ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ